สวัสดีครับ
เขาเจ็บนิ้วอ่ะ
ชาว Socialcam นะฮะ อันนี้ตะสมายครับ ที่เห็นใบหน้าเป็นอย่างนี้ก็คือว่ายับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เมื่อวานช่วงกำลังขี่รถกลับบ้าน มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเขา ขี่ย้อนศรมาขี่มาประสานงาสภาพหน้าก็เลยเป็นอย่างนี้เนี่ย และที่สำคัญน่ะ ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ ไปกันสองคนนะแต่อีก
ไปกับใคร
เมียไปกับเมียแล้วนี่ต้องดูอุ้ยแมวกัด ต้องดูสภาพหนักกว่าตาอีกอะต้องดูสภาพเขานะคะแบบเป็นหนักมากครับเราลองไปดูสภาพเขากันนะ นี่เป็นไง เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวแค่ปลายนิ้วก้อยเองอะ หายแล้วด้วยแต่แสบๆนิดนึงแล้วก็ปวด
จะเขาน่าสงสารมากนะเป็นหนักส่วนนี่ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่หรอก นะ โอเคนั้นไม่มีอะไรละไปละบ๊ายบาย